ใครที่อยากผิวขาวนะคะ แล้วก็หน้าใส อกอึมรักแร้ขาวน้องสาวขาวฟิตนะคะ ก็อย่าลืมทา Secret Plus กับกูต้าพิตี้โกก่อนนอนนะ บ๊ายบาย จูบเขาก่อนเร็ว กลูต้าพิตตี้โกลนะคะ เป็น 3,000 มิลลิกรัมนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ น้ำส้มตอนช่วงแรกนะคะ ก็จะทานวันละ 2 เม็ดนะคะ แต่ตอนนี้ก็ทานวันละเม็ดนะคะ ที่เน้นเรื่องผิวขาวจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้ำส้มทานมานานมากแล้วนะคะ ตัวยาลดน้ำหนักนะคะ เป็นเทรนด์ใหม่จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือ ลูกเคี้ยวชูวี่เป็นเบาหวานทานได้นะคะ ก็จะเคี้ยวๆนะคะ รสชาติก็จะหวานๆแบบสตรอเบอรี่นะคะ สั่งได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะยังทานไม่หมดเลยนะคะ น้ำหนักก็ลดลงไป 3 โลนะคะ Secret Plus น้องสาวขาวรักแร้ขาว หน้าใส อกอึมด้วยนะ
จะมาตอบคำถามพวกเพื่อนๆที่ถามมานะ ว่าทำไมมี่ทำหน้าอกได้แบบไซส์ใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมี่กินอาหารเสริมตัวหนึ่งคือนี่ นะคะ กล่องดำที่เคทพัทนะ คือมันช่วยให้หน้าอกอึ๋มนะคะ แล้วก็ ช่วยได้หลายอย่างมากเลยอะนะ ช่วยให้แบบว่ารอยผ่าตัดเนี่ย ไม่มีแล้วก็ช่วยให้จักแร้ขาวช่วยให้น้องไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ นี่มี่กินก่อนไปทำหน้าอกนะ ก็คือมี่รู้จักกับพี่คนนึงชื่อพี่น้ำส้มนะคะ คือเขาแนะนำให้มี่กินนี่นะคะ มี่ก็กินแล้วแบบ แล้วแบบมันมีเนื้อนมอ่ะสักพักนึงก็มีเนื้อนมใช่ป่ะ มี่ก็จะแบบได้เห็นว่าได้ให้ไซส์ใหญ่มี่ได้นะคะ เพราะว่ามี่มีเนื้อนมเนาะ แล้วพอทำเสร็จนะมี่ก็ไม่หยุดกินนะคะ มี่ก็กินมาเรื่อยๆแล้วก็จะบูม นะคะ แล้วอาหารเสริมตัวนี้ ไม่ทำให้อ้วนนะคะ คือทำให้ตัวเล็กนะคะทำให้ผอมนะ ไม่ทำให้อ้วน ยิ่งกินก็ยิ่งหน้าอกใหญ่ตัวก็ยิ่งเล็กนะคะ คือก็แนะนำเนาะ เห็นทุกคนเข้ามาถามกันว่า มี่แบบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ให้กินตัวนี้นะคะ ที่เกตพาร์ทกินง่ายๆที่กล่องนี้นะผ่านอย.แล้วด้วยนะคะ